สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับรายการล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ล้านหนึ่งอยู่ม่อนหมอกตะวัน บ้านป่าหวายตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากตอนนี้ล้านหนึ่งได้ทำ อี พี ที่สองนะครับจาก อี พี แรกเราชมบรรยากาศยังไม่มีอะไรแต่ตอนนี้มีดอกไม้สวยๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามของดอกไม้ดอกเสี้ยนฝรั่งครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปกันครับ ก็กาแฟที่ร้านที่ขายดีที่สุดคือ
คือเมนูดริปครับเป็นกาแฟดริปกาแฟ ที่ใช้อ่ากาน้ำร้อนลวกผ่านกาแฟ
ครับ
เหมือนที่เมื่อกี้อ่า
ที่ที่เราทำกันใช่ไหมครับ
ที่ร้านหนึ่งใช่ครับ ที่เมื่อกี้พี่ร้านหนึ่งเพิ่งจะดริปไปเมื่อสักครู่ครับ
อ๋อไอไอที่หมุนหมุนนี้เขาเรียกว่าดริปใช่ไหมครับอ๋อผมก็ผมก็สงสัยมานานแล้วครับว่ากาแฟดริปเป็นยังไงเพิ่งจะ
ครับการดริปครับดริปกาแฟ ใช่ครับ ครับ อ่าครับ
เข้าใจวันนี้
ครับ สำหรับ
แล้ว
สำหรับคนที่มาอ่าวันที่ลูกค้าน้อยๆคือลูกค้าสามารถดริปเองได้เลยครับอ่ามีชุด มีกา มีกาแฟ มีน้ำร้อนให้เป็นเซตครับเดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ให้
อ๋อ
อ่าลูกค้าดริปเองได้เลยครับ
ครับก็สามารถทำเองได้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ราคาล่ะครับประมาณ
แก้วละห้าสิบครับ
แก้วละห้าสิบบาทคือเราชงเองได้
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นกาแฟอ่าตัวพิเศษที่ผมอ่า ที่เป็น signature ของทางร้านก็แปดสิบบาทครับ
ครับ แล้วก็ ที่ร้านหนึ่งอยากจะให้น้องฝากอะไรสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องช่องพี่ร้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าบอกว่ามาจากช่องพี่ร้านหนึ่งจะมีลดให้ไหมครับ
นี่ครับอ่า ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับที่มา ม่อนหมอกตะวันนะครับมาทานกาแฟก็บอกน้องได้เลยนะครับว่าจากช่องล้านหนึ่งพาเที่ยว
ครับ
ก็จะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับวันนี้พี่ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณน้องมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงกว่านะครับที่ม่อนหมอกตะวัน ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ สวัสดีครับ มาเที่ยวเหรอครับ ร้านพี่พี่หวังนะครับ
ครับ
บอกว่า
ครับ
ตามทางช่องล้านหนึ่ง Channel นะครับจะได้ส่วนลดนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หวังมากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ร้านหนึ่งกำลังจะทานอาหารนะครับก็จะมีกะเพราถาดนะครับทำได้น่ารักมากเป็นรูปหัวใจ ไล่ภูตะวันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับมาก ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ร้านหนึ่งอยู่ที่ม่อนหมอกตะวันนะครับตอนกลางคืนเดี๋ยววันนี้ร้านหนึ่งอยู่ที่ร้านอาหารภูตะวันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพบกับพี่เอิญนะครับเจ้าของร้านครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอยากจะสอบถามพี่เอิญนิดนึงว่าที่นี่มีอาหารอะไรบริการบ้างครับ
ค่ะ ที่หลักๆก็คือของร้านเอิญนะคะจะมีหมูกระทะแล้วก็จะมีกะเพราถาดส้มตำลูกชิ้นนึ่งแล้วก็ปลาเผาปลานึ่งปลาทอดกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะหมูทอดกระเทียมอย่างเงี้ยที่เป็นหลัก
ครับ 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 ครับมีทุกวันไหมครับที่นี่
มีทุกวันนะคะ
ให้บริการแล้วก็มีห้องพักด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังทำอะค่ะตอนนี้ก็คือว่าสามหลังนี้อาจจะประมาณไม่เกินอาทิตย์เนี้ยอาจจะได้อะค่ะ
จะเปิดให้บริการครับ
ใช่ค่ะแต่สวนดอกนี่คืออีกประมาณ สี่ห้าวันก็น่าจะได้แล้วค่ะ
ครับสวนดอกนี้คือถ้าเกิดว่าลูกค้ามาชมเสียค่าเข้าไปชมไหมครับ
ค่ะ ค่ะเสียค่ะ
เท่าไหร่ครับ
คนละยี่สิบบาทนะค่ะ
ยี่สิบบาทก็คือค่าค่าปุ๋ยค่าดูแล
ค่ะใช่ค่ะค่าดูแลใช่ค่ะ
ต้นไม้นะครับ ครับไม่แพงนะครับยี่สิบบาทเราจะได้ชมดอกไม้สวยๆใช่ครับแล้วก็เปิดตั้งแต่กี่โมงครับที่
สวยใช่ใช่บรรยากาศดีด้วยอะค่ะ ก็คือตตรงนี้ก็คือหนูจะเปิดตั้งแต่ช่วงอย่างเสาร์อาทิตย์หนูจะเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งอะค่ะแต่อย่าง
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์หนูอาจจะเปิดสักประมาณเจ็ดโมงอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผม ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันนะคะเหมือนกันนะคะนอกจากว่าบางวันที่ของหมดอย่างเงี้ยค่ะหนูอาจจะออกไปซื้อของ
ครับ ครับ แล้วอยากจะฝากท่านผู้ชมไหมครับว่ามาเที่ยวที่นี่
ก็คือ ค่ะอยากให้มาเที่ยวนะคะอากาศดีด้วยอาหารอร่อยด้วยแล้วผู้คนก็น่ารักอะค่ะมาได้สบายนะคะไม่ต้องกลัวว่าเออรถขึ้นไม่ได้ขึ้นได้อะค่ะเขาจะมีแบบรปภมาช่วยดูทางให้อะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ แล้วฝากไหมครับว่าร้าน
ถ้า
ที่ชื่อร้านอะไรครับ
ละ ชื่อร้านไร่ภูตะวันนะคะถ้าใครได้มาเที่ยวขอเออให้แวะมาเที่ยวลองกินหมูกระทะของแม่ค้าดูนะคะว่าอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะมาชิมได้อะค่ะ
ครับ ครับ วันนี้กะเพราถาดก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวม่อนหมอกตะวันก็แวะมาอุดหนุน
ค่ะ
พี่เอิญได้นะครับ
ค่ะ ใครที่ดูช่องของพี่หนึ่ง
ใช่ร้านหนึ่ง Channel ครับ
Channel นะคะ ค่ะ จะมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้นะคะ ว่าดูจากช่องของพี่หนึ่ง
ครับ
Channel นะคะ
ครับ แค่ท่านผู้ชมมาที่ร้านนี้นะครับ บอกว่า จากช่องล้านหนึ่ง Channel นะครับ จะได้ส่วนลดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณพี่เอิญนะครับที่ให้
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ให้ ทานอาหารที่อร่อยมากครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้คงมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณไร่ภูตะวันนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจล้านหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ